บ่อยครั้งที่เราพบเห็นเด็กตัวเล็กๆเดินเร่ขายของตามร้านอาหารในตอนกลางคืน จนเกิดเป็นข้อสงสัยว่าพวกเขาเหล่านั้นมาจากไหน แล้วทำไมต้องมาเดินเร่ขายของ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมน้องเขาถึงมาเดินขายของ แต่ก็ไม่ถามอะไรว่าน้องเขามาขายก็ก็ช่วยซื้อนะ ก็เห็นแล้วก็สงสารเนี่ย
ตอบในสองมุมมองนะ มุมมองแรกก็คือ เกิดจาก เขาต้องการมีรายได้เสริม กับอีกมุมมองหนึ่งก็คือเขาอาจจะ ช่วยผู้ปกครองทางบ้านก็ได้ ดีกว่า ขอทานทั่วไปที่ไม่ทำอะไรดีกว่าขอเงินอย่างเดียว อย่างน้อยเขาก็มีการทำอาชีพสุจริต
ไม่ชอบ
ก็ไม่คิดว่าเด็กแบบมาหารายได้ตอนกลางคืน
ไม่ค่อยคิดเพราะเด็กไม่น่ามีความคิดขนาดนั้นอะ
อ๋อ
หรือว่าหาเงินเล่นเกมเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ
อย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะพ่อแม่บังคับ
ครับ
หรือสองก็ ถูกแบบว่าจับไปแล้วก็มาแบบว่าเดินเล่ร่อนอะไรเงี้ย
พวกค้าแรงงานเด็ก
ใช่
และนี่ก็คือเหตุผลส่วนหนึ่งจากบุคคลที่เคยพบเห็นเด็กเหล่านี้ เดี๋ยวเราลองไปฟังเหตุผลจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้กันครับ
จริงๆว่าอยากจะให้สังคมอ่ะพยายามมองผู้ปกครองให้ดี ไม่ใช่ว่าเอาเด็กมาทารุณหรือเปล่า เพราะคนที่เขาขายของกลางคืนอ่ะเขาทำกันแบบนี้ทุกคน เพราะอะไรเพราะความอยู่รอด ถ้าเราไปขายผมก็ขายเหมือนกัน แต่ก็ไม่เหมือนเด็กขาย แต่ถ้าเด็กขายนี่มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงบางทีแขกก็เมาเมาก็กวนเหมือนกัน คือว่าเมา เอ๊ะ ทำไมต้องมาขอทานด้วยล่ะ โดยที่ว่าเด็กขายของอยู่ เนี่ย
ก็ช่วยน้าขายด้วยก็ให้ได้ให้ตังค์พ่อด้วย ถ้าไม่ขายก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียน
แล้วอย่างนี้ได้ตังค์กินหนมบ้างปะเวลาแบบได้อะไร
ก็ได้อยู่ค่ะ
ได้ได้เยอะไหมอะ
ก็ได้ร้อยหนึ่ง
ก็อยากจะอยู่แบบสบาย มันไม่มีใครหรอกที่ว่าอยากจะอยู่แบบลำบากไม่มีแน่นอน บางทีเข้าไปปุ๊บยังไม่ได้ถามอะไรเลยไล่ออกมาก่อน ก็ว่าจะให้เรียนต่อไปอีก ให้มันมีความรู้เยอะ คือว่าไอ้อย่างเราอ่ะ เราไม่ได้คิดว่าให้มันรวยหรอก เราคิดว่าขอให้มีเงิน ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟเขามีให้ลูกได้กินเนี่ย มันก็พอแล้ว
ไม่ว่าสาเหตุของปัญหาจะมาจากอะไร สุดท้ายแล้ว คงต้องขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน และการตัดสินใจที่แตกต่างของคนในสังคม ที่จะชี้ว่าพวกเขาเหล่านั้นดีหรือไม่ อย่างไร ขอขอบคุณโครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปี แปด ที่ให้โอกาสพวกเราในครั้งนี้ครับ